สวัสดีจ้ามากินข้าวนำแม่น้อยเด้อ ตำบักถั่วเผ็ดเผ็ด ตั๊กแตนทอด อือหือ กินข้าวข้าวเจ้ามา มา มาพูดพร่ำทำเพลงท่านผู้ชมจ้า จวดจวด มาเด้อจ้า ใช้น้ำปลา ข้าวฮ้อนๆน้ำปลาเพิ่งซื้อมา โรยข้าวสิ พุ่นนะ ทิพรส อืม เอาก็ได้นะ ถุงสุดท้ายพี่น้อง อืม เผ็ด ส้ม เค็ม ตำถั่ว ถุงนี่สามร้อยค่ะสามร้อยนิดนิด สามร้อยบาท นิดนิด อืม ตำบักถั่วเลิศเริ่มเผ็ดเปรี้ยวเค็มเข้ากันคักเข้าก็ฮ้อนเลย อือ คิดพ้อสมัยเรียนประถม ไปซอยเอื้อขายของ มือมือถลอกปอกเปลือกเมิด เด็ดปีกตั๊กแตนทอด นับตัวขายได้ตะกี้ แถวบ้านเป็นน้อยมันหลายตั๊กแตนตะกี้ ถ้าเจ้าปลูกกัน ปลูกอ้อย <coughs> ขึ้นไปทางบ้านซ้ำนี่ เจ้าปลูกอ้อย ตั๊กแตนในป่าอ้อยมันหลาย ดินแดง ปลูกหยังก็งาม อืม อืม ฮะ มาจอบเบิ่งเมีย ลำตัวมีไข่พี่น้อง ยำบ่ดีตีมันเกาะ เพดานเขาได้พี่น้อง ตีนมันยักยักซะละ คมคมเด้ โอ้ยแซ่บ สมราคาร้อยอยู่ อืม คันได้ข้าวเหนียวแห้งคักเด้ <coughs> มื้อนี้พ่อใหญ่สิกิน กินข้าว เว้ยหุงข้าวเจ้า ซุมื้อตั๊กแตนมันเลี้ยงได้แล้วเนาะ มันคือสมัยตะกี้ มดแดงก็ยังเลี้ยงได้ซุมื้อคนเก่งคัก มันโตสม่ำเสมอข้อสิว่า แม่น้อยแม่น้อยว่าตั๊กแตนเลี้ยง คันตั๊กแตนธรรมชาติมันสิต้องมีตัวใหญ่ตัวน้อย อืมมันส่ำกันหมด เคยเห็นเขาลงใน YouTube อยู่ เขาเจ้าเอาผ้าแยงผ้าสีฟ้าๆเห็นไหม กั้นห้องมัน แล้วก็เลี้ยงตั๊กแตน เห็นเขาลงใน YouTube อยู่เด้ อืม ข้าวเหนียวได้เนาะ สดเอามาเลยสดเอา จากจนยำมาท่าน ร้อยคนกัน ตกโลละสามพันกว่า บ้านเฮาสิโลจักบาท อยากนำบ่พี่น้อง กินมันอยู่เมืองนอกแหละไปเมืองไทยแล้วมันบ่ได้กินเนี่ย ไปแล้วเห็นหลายๆบ่อยากซ้ำ โอ้เผ็ด เผ็ดแล้วนะฮะ น้ำหูน้ำตาแตกเลย มันบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเด้อ มันบ่จวด จวดหลายยังมาแรงกับแอนตาซินใช่ไหม ออกความใส่ อร่อย โอ้ ขนาดพริกแห้งแล้วเนี่ย ชอบพริกสดมันตาย เออกองแกงกองแกงเนาะว่ามันอยู่วัด ขอละครั้ง นะบอกว่า อร่อยจนกินมะเขือเทศไปด้วยนะ ปกตินี่มะเขือเทศบ่กินเนี่ย ใส่เอาน้ำว่าซื่อ เผ็ด เข่าก็ฮ้อนน้ำดอกพี่น้อง กินข้าวหาโมงแลง <laughs> เมิดมือกินแต่กาแฟ เพิ่งจะกินข้าว อืม กินหลังไม่กับพี่น้องเผ็ด น้ำมูกแตกแล้ว ไม่รักจากใจจ้าแล้วนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า